ลูกๆทุกคนนะคะ สวัสดีค่ะพ่อครูนะคะ ส่งทางพ่อครูนะลูก พ่อครูจะเดินทางกลับแล้วนะคะ ดีใจกับพ่อครูด้วยนะคะ ขอให้พ่อครูมีความสุขมากๆ
ขยับมานะ ขยับมาได้นะ
ได้ยินข่าวบ่ดีแต่เช้า อายุนั่นเลย พอเกี่ยวข้อง สส อัยการ แล้วลูกไปแล้ว
การเมืองไทย
รอบสองสิได้ง่าย เพราะว่าเขาสิ ยกเลิกระบบเครื่อง
ไหนกอดจะกอดคุณครูไหมลูกกอดคุณครูได้นะกอดหรือยังเมื่อกี้กอดหรือยังอ้วนกอดหรือยังกอดหรือยัง
30,000 คน 300 คน มันก็เสีย
กอดได้กอดคุณครูได้นะกอดคุณครูกอดได้เออกอดได้เอ
โรงเรียนครับ กลับมาระบบเก่าก่อนเพื่อแก้ปัญหาคือให้มันเสถียรกว่านี้
อ
ไปอันนี้ <laughs> เอาคุณพ่อแล้วล่ะ
เมืองมาแย่งโรงเรียนเขาหลายเอ้ย
กอดได้นะกอดได้นะเออ ขออนุญาตนะคะรักษาสุขภาพจิต
มาแล้วนะ
กอดได้ลูกกอดคุณครูกอดคุณครูได้เออ
อืม
พร้อมได้เลยนะ ไปคิดก่อนแทนที่จะปิดเทอมเป็นอย่างเดียวระบบนี้
มานี่
ไอ้คนที่มาแทนนี่ รอบสอง รอบสองเดือน
bye bye พ่อครูเราลูก bye bye ค่ะ bye bye ค่ะ
ยกมือขึ้นบ๊ายบายลูก
มีความสุขมากๆค่ะ เป็นหยังล่ะเจ้า ไปแม่
ไปไปกอดคุณครูไปกอดคุณครู
ไปหาคุณตา
เอ้าหัวตะหูได้นี่
แล้ว
หัวตะหูได้นี่ หัวตะหูได้นี่ว่าผู้มานาติบ่อยู่แล้ว
ไม่อยู่แล้วนะลูกโอ๊ยตายแล้วกอดเอาแม่ กอดแม่กอดแม่ โอ๊ยตายแล้วสารพ่อกระหู
เฮ้ย จานละ ไปลูกไป สู้เด้อไปน้ำกัน แต่น้ำปีเด้อ
ไม่ได้ว่างก็ในตัวสิซื้อ งัวจัก โล2 โลไป ลาบสู้กินดอก
ว่างๆก็มาได้นะ
ลาบได้จะแวะมาดู อ้วนเล่นๆนะ
ได้เวลากลับแล้ว
แต่ว่างก็ไปที่นี่ต้องผม
เดินทางไปเพราะว่า
ครับ เขาที่นี่ผมมาก็ไป ก่อน
ไป บายบายลูก
ได้ครับครับเอา
ไปค่ะ ไปดิฉัน
อย่าเอาลำโพงผมไป แล้วถือเรียกว่านี่เสื้อ JBL อันละ30,000กว่าหรอก มันเป็นดังกว่านี่
แล้ว
ก็ถือก็เชื่อหลวงพ่อก็ไม่ถูก ถามว่าง่ายๆถือเลขรางวัลที่หนึ่งนะหลวงพ่อ ใหญ่ไปอยู่หน้ารอบนี่
ดีเด้อเป็นเด็กดีเด้อ มันคือความรู้สึก อยู่นี่คือเอาตัว เป็นเด็กดี
น้อยใจหลวงพ่อไว้ถือเลข
แล้วรอบกันดี ไม่ได้เรื่องแล้วรอบกัน
<laughs>
ดี
หัวตะโหได้บางคนหัวตะโหได้เนี่ย บางคนหัวตะโหก็มันอาจจะมาดีไปแล้ว
เดี๋ยวแวะเวียนมาหา
เออ แบ่งเล่ายาย กล่องของขวัญเนี่ย
เอ้าฟ้าใสกับแม่
สรุปมีใครเห็นกล่องของขวัญผอไหม
ไป เออ ไป มิดมิลาไม่ได้มิดมิลา ไปบายบายลูกบายบาย
พ่อครูคะก่อนที่พ่อครูจะขึ้นรถเอาพ่อครูฝากอะไรลูกๆหน่อย ฝากบอกอะไรลูกหน่อย
ฝากไม่ไหวแล้ว
ฝากไม่ไหวแล้ว ลูกๆเงียบลูกๆเงียบลูกพ่อครูจะพูดอะไรกับพวกเรา
ขอบคุณมากนะ วันนี้คุณครูอบอุ่นมากนะครับขอบคุณท่านผู้บริหารคณะครู และนักเรียนทุกคนนะ วันนี้ครู ยินดีภูมิใจมากนะครับ เราเป็นครอบครัวที่อบอุ่น คุณขอให้เป็นเช่นนี้ตลอดไป นะครับไม่ต้องร้องลูกไม่เป็นไร โอ้ ครับครับ
อย่าร้องไห้ลูก
ถ้าชาติหน้ามีจริงขอให้เป็นลูกศิษย์คุณครูอีกเขาพูดมาแบบนี้โอ้ภูมิใจมากขอบใจมากครับ
อย่าร้องไห้ลูกพ่อครูเสียใจพ่อครูจะเหนื่อยกับพวกเรายิ้ม ยิ้มแล้วก็ส่งทางอวยพรให้พ่อครูไม่ร้อง อย่าร้องลูก
ขอให้พวกเรามีความสุขใน ชี้แท้เป็นเด็กดีของคุณครูลูกนะครับ เป็นเด็กดีของคุณครูตั้งใจเรียน
ทำได้ไหมทำได้ไหมเป็นเด็กดีได้ไหม
ตั้งใจเรียน ให้ความเคารพ
อ่ะยกมือไหว้ยกมือไหว้พ่อครูให้พร
ผู้ปกครองด้วย นะครับครับขอบคุณขอให้พวกเรามีความสุขสุขภาพแข็งแรง ฟ้าใส ไม่เป็นไรลูกไม่เป็นไร
พ่อครูบอกให้ตั้งใจเรียนเป็นเด็กดีทำได้ไหมลูกทำได้ไหม
ครับขอบคุณมากเลยนะ ครูก็ร้องไห้ตามพวกหนูแล้ว
ทำได้ไหม
ชาติหน้าขอให้ได้เรียนกับครูอีก ไอ้ต่อพูดใช่ไหมนี่คือพิจารณาพูดนะครับเขามีคำพูดของเขาอยู่ ใช่ไหม ครับ
พ่อครูบอกพวกเรา
บ๊ายบายเด้อ
พ่อครูบอกพวกเราให้ตั้งใจเรียนให้เป็นเด็กดีเพื่อเป็นของขวัญให้คุณครูเพื่อเป็นของขวัญให้พ่อครูทำได้ไหม ทำได้ไหม ไหนใครทำได้บอกทำได้ดังๆให้พ่อครูชื่นใจทำได้ไหม ทำได้ไหม